ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TopRank ค่ะ วันนี้มาติดตามเหตุการณ์ภัยพิบัติรอบโลกกันนะคะ โดยล่าสุดมีการหวั่นว่าจะเกิดสึนามิ เพราะว่าเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 7.6 เขย่าอินโดนีเซีย พร้อมกับเกิด อาฟเตอร์ช็อก หลายครั้งเลยทีเดียวค่ะ โดยอินโดนีเซียนั้นได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.5 แมกนิจูด ในจังหวัดมาลูกูทางฝั่งตะวันออกของอินโดนีเซีย เมื่อช่วงเช้าเวลา 10 มกราคม โดยส่งผลให้บ้านเรือนและอาคารหลายหลังได้รับความเสียหาย โดยมีอาคารบางแห่งได้เกิดรอยร้าวและบางแห่งก็พังทลายลงมาค่ะ โดยแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนั้น สามารถรับรู้ได้ไกลถึงเกาะติมอร์และหมู่เกาะปาปัว ซึ่งยังโชคดีนะคะที่ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากภัยพิบัติในครั้งนี้ค่ะ และนอกจากนี้ในรายงานนั้นยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกนะคะ ว่าแผ่นดินไหวในครั้งนี้มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเขตมาลูกูเทงการาบารัตในจังหวัดมาลูกูห่างออกไปประมาณ 148 กิโลเมตร ซึ่งมีความลึกลงไปใต้ทะเลประมาณ 131 กิโลเมตร โดยหลังจากเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในครั้งนี้ ก็ได้มีการเกิด อาฟเตอร์ช็อก ตามมาอีก 3 ครั้งเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในช่วงแรกนั้นทางสำนักงานบรรเทาภัยพิบัติระบุว่าแผ่นดินไหวมีความรุนแรง 7.9 แมกนิจูด ก่อนที่จะปรับลดการประเมินความรุนแรงลงมาอยู่ที่ระดับ 7.5 แมกนิจูด ซึ่งนอกจากนี้ยังมีการเตือนภัยคลื่นยักษ์สึนามิในจังหวัดมาลูกูและจังหวัดสุลาเวสีทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าต่อมาก็ได้ยกเลิกคำเตือนเนื่องจากไม่มีคลื่นสึนามิเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยนะคะ และมาดูทางฝั่งอินเดียค่ะ โดยพื้นที่ทางภาคเหนือของอินเดียนั้นต้องเผชิญกับอากาศหนาวรุนแรง โดยอุณหภูมินั้นต่ำสุดถึง -6 องศาเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งมีรายงานว่าพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศอินเดียนั้นกำลังเผชิญกับคลื่นความหนาวเย็นที่รุนแรงและก็ยาวนานค่ะ ส่งผลให้เกิดหมอกหนาปกคลุมพื้นที่นานหลายชั่วโมง และบดบังวิสัยทัศน์ในการเดินทาง ทำให้การดำเนินชีวิตของคนในพื้นที่นั้นต้องหยุดชะงักโดยจากรายงานของเจ้าหน้าที่กรุงนิวเดลีเมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาระบุว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็มีหมอกหนาปกคลุมไปทั่วพื้นที่ทางตอนเหนือของอินเดีย ซึ่งในบางพื้นที่ของกรุงนิวเดลีอุณหภูมิได้ลดลงต่ำเหลือเพียง 1.9 องศาเซลเซียส ขณะที่รัฐแคชเมียร์ก็ต้องเผชิญกับคลื่นความหนาวเย็นแบบเฉียบพลัน โดยอุณหภูมินั้นลดต่ำถึง -6 องศาเซลเซียส ทำให้เที่ยวบินกว่า100เที่ยวต้องเปลี่ยนเส้นทางไปยังที่อื่นค่ะ รวมถึงการรถไฟอินเดียซึ่งขนส่งผู้โดยสารประมาณ 23 ล้านคนต่อวัน ก็ได้ระบุนะคะว่ามีรถไฟประมาณ 29 ขบวนต้องวิ่งล่าช้า ซึ่งส่งผลให้เกิดความโกลาหลที่สนามบินและสถานีรถไฟ ขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นก็ได้ขอให้โรงเรียนในกรุงนิวเดลียกเลิกชั้นเรียนแล้วก็ขยายวันหยุดเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ซึ่งทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาของอินเดียนั้นก็มีการประกาศว่าคลื่นความหนาวเย็นอุณหภูมิต่ำกว่า 4 องศาเซลเซียส และคาดว่าความหนาวเย็นนั้นจะเริ่มบรรเทาตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมเป็นต้นไป พร้อมยังออกคำเตือนด้วยนะคะว่าความหนาวเย็นที่รุนแรงนั้นจะทำให้เกิดปัญหาในด้านสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงนิวเดลีซึ่งมีระดับมลพิษที่รุนแรงในช่วงฤดูหนาว รวมถึงขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงหรือว่างดกิจกรรมกลางแจ้งจนกว่าสภาพอากาศจะดีขึ้น และเตือนให้ประชาชนต้องระมัดระวังขณะขับขี่รถฝ่าหมอกหนาอีกด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ทางด้านสายการบินอินดิโก้ในกรุงนิวเดลีก็ได้แนะนำให้ผู้โดยสารตรวจสอบสถานะเที่ยวบินก่อนออกเดินทางไปสนามบิน เนื่องจากเกิดหมอกหนาและทัศนวิสัยที่ไม่ดีอีกด้วย ซึ่งจะเห็นว่าปัญหา climate change นั้นทำให้เกิดภัยพิบัติรอบโลกในทุกๆวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมาติดตามอย่างต่อเนื่องว่าวันต่อไปนั้นจะเกิดเหตุการณ์ที่ไหน และมีการประกาศเตือนอะไรหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่อง TopRank เพื่อติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติรอบโลกที่น่าสนใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ